เจอกันอีกหนึ่งวันครับสวัสดีก่อนอ้าว พรุ่งนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนด้วยนะฮะสวัสดีครับคุณกุ้งอ่ายินดีด้วยนะฮะกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ จะได้รับเงินเยียวยาก้อนแรกนะครับ จากทางรัฐบาลในโครงการเราชนะนะฮะก็โอนให้อัตโนมัตินะครับพรุ่งนี้เช้าก็ลองเข้าไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่าหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถึงเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท เข้าไหม เข้าแล้วเป็นยังไงบ้างบอกผมด้วยนะสำหรับบัตรคนจนนะฮะวันนี้เราคุยเรื่องของบัตรคนจนนะฮะเพราะว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนสอบถามผมช่วยอธิบายบัตรคนจนให้หน่อยเอาอย่างนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ฟังแบบนี้ฮะบัตรคนจนอ่าคนที่อยู่ในบัตรคนจนนะฮะบัตรคนจนนะครับก็คือว่าตอนต้นเดือนคุณได้ไปแล้วใช่ไหม เอ่อมันอยู่ในวงเงินระหว่างเจ็ดร้อยกับแปดร้อยนะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ สองถึงสามร้อย บาททุกต้นเดือนอยู่แล้วสำหรับบัตรคนจน แล้วก็ครม.เนี่ยอนุมัติช่วยอีกสามเดือนก็คือมกราคมกุมภามีนา เดือนละห้าร้อยก็เท่ากับว่าบัตรคนจนเนี่ยก็จะได้เมื่อต้นเดือนแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทโอเคไหมฮะบัตรคนจนได้ไปแล้ว เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาททีนี้พอมีเยียวยาเราชนะเนี่ยเขาก็โอนให้ตามปกตินะฮะ ไม่ว่าบัตรคนจนของคุณเนี่ยคุณจะอยู่ไหนมีประกันสังคม แต่ถือบัตรคนจนก็ได้นะครับเป็นเกษตรกรถือบัตรคนจนก็ได้นะครับเป็นผู้สูงอายุถือบัตรคนจนก็ได้หรือว่าผู้พิการแต่ถือบัตรคนจนคุณก็ได้นะครับที่จะได้รับเงินก้อนแรกพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้าเป็นกลุ่มแรกด้วยที่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลนะครับเพราะว่าข้อมูลของบัตรคนจนมีพร้อมที่สุดนะครับรัฐพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขาก็จะโอนให้ทยอยทยอยโอนนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะนะฮะทยอยโอนนะครับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสวัสดีครับหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็เอาไว้ใช้จ่ายนะฮะทีนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วบัตรคนจนเนี่ยให้เงินแบบนี้มาเป็นก้อนๆหลายงวดแบบนี้มันใช้ยังไงอธิบายแบบนี้ฮะอธิบายให้ฟังแบบนี้คือบัตรคนจนที่ปกติอ่ะผมจะเขียนตรงไหนดีแล้วเนี่ย กระดาษมันกลับไหมหรือไม่กลับมันเขียนแล้วอธิบายไม่ได้ บัตรคนจนนะฮะในรอบแรกเนี่ยคุณได้ไปแล้วเมื่อต้นเดือนใช่ไหมที่คุณได้ปกติเลยเนี่ยเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยคุณก็เอาไปใช้ใช้จ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคที่ไหนที่ร้านธงฟ้าไงครับ ใช้ยังไงก็เป็นปกติแบบนั้นเลยนะฮะ ถูกไหมต้นเดือนที่คุณได้โอนมาก้อนแรกเนี่ยคุณเอาไปใช้อะไรใช้จ่ายอุปโภคบริโภคซื้อของที่ร้านธงฟ้าเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยอยู่ในบัตรคนจนของคุณมันก็ใช้ได้ตามปกติครับแต่ก้อนแรกต้องบอกก้อนแรกนะ ผมกลัวหลายคนไม่เข้าใจมากเลยเดี๋ยวเขียนให้ดูดีกว่านะฮะ ง่าย เอาง่ายๆนะครับอ่า เมื่อต้นเดือนใช่ไหม ต้นเดือนนี่อ่ะ มันกลับอ่ะมันไม่มีแอปกลับอ่ะเนาะต้นเดือนต้นเดือนอ่าต้นเดือนเนี่ยคุณได้ไปแล้วก้อนหนึ่งเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทถูกไหมฮะพอคุณได้เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยคุณเอาไปใช้อะไรใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าที่คุณไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นที่ไม่ได้ให้เป็นเงินสดใช่ไหมให้ได้เป็นร้านธงซื้อของร้านธงฟ้าของอุปโภคบริโภคแล้วก้อนแรกที่คุณได้ปกติคุณใช้ปกติมันก็จะหมดไปปกติทุกเดือนคือคุณต้องใช้หมดภายในหนึ่งเดือนถูกไหมฮะก้อนแรกก็คือก้อนที่คุณได้ต้นเดือนทุกปีเออทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนของบัตรคนจน ถูกไหมฮะอันนี้คุณได้ไปแล้วทีนี้วันพรุ่งนี้อ่ะเราเข้าสู่วันพรุ่งนี้แล้วนะครับขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อยบาทอืม พรุ่งนี้คุณก็จะได้อีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่สองอ่ะอันนี้เป็นก้อนที่หนึ่ง อันนี้เป็นก้อนที่สอง ก้อนที่หนึ่งใช้ปกติครับ เขาให้มายังไงใช้อย่างนั้น แต่ต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งเดือนนะฮะอันเนี้ยเงิน อ่าเงินก้อนปกติของบัตรคนจนแต่ทีนี้เนี่ยพอพรุ่งนี้มีเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะเข้ามานี่ฮะ มีเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะเข้ามาอันเนี้ยสามารถเอาไปสมทบได้นะฮะหมายความว่ายังไงหมายความว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าได้เงินโอนมาหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถึงเจ็ดร้อยบาทแล้วยังไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ ยังไม่ใช้เลยก็ได้ คุณสามารถทบไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็ได้และอีกสัปดาห์หนึ่งคุณก็ได้อีกหกร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดร้อยบาทเอาไว้ใช้จ่ายซื้อของเข้าโครงการคนละครึ่ง อ่า เข้าโครงการร้านที่ร่วมกับโครงการเราชนะก็ใช้ได้ครับ นี่ฮะมันมีข้อแตกต่างกันระหว่างเงินสองก้อนนี้แต่ก็โอนมาในให้บัตรคนจนนะฮะโอเคนะครับอันนี้ทำความเข้าใจเรื่องของบัตรคนจนพรุ่งนี้จะได้ไม่สับสนว่าเอ๊ะเงินฉันได้มาสองก้อนแล้วฉันใช้จ่ายยังไง ขอบคุณหลายๆคนที่กดแชร์นะครับ อธิบายนะครับถูกไหมเงินในแต่ละเดือนต่อไปเนี่ยคุณจะได้สองก้อนก้อนแรกของบัตรคนจนนะฮะคุณก็ใช้ปกติของคุณหมดภายในหนึ่งเดือนนะครับเอาไว้ซื้อของอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าส่วนก้อนที่สองเงินจากการเยียวยาฮะเงินจากการเยียวยาหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถึงเจ็ดร้อยบาท คุณก็เอาไว้ใช้จ่ายร้านที่ร่วมโครงการเราชนะไปใช้คนละครึ่งก็ได้ ซื้อของก็ได้แต่ทั้งหมดไม่ได้เป็นเงินสด โอเคไหมครับโอเคนะเรื่องบัตรคนจนผมอธิบายเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะคิดว่าน่าจะชัดเจนนะเรื่องของบัตรคนจนแสดงความยินดีด้วยนะครับบัตรคนจนโอเคบัตรคนจนทุกอย่างเคลียร์ฮะอ่ะเคลียร์แล้วนะบัตรคนจนทุกอย่างเคลียร์นะฮะทีนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน อ้าวคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันฟังทางนี้ฮะหลายคนวันนี้ผมไปตัดผม หลายคนก็ยังสับสนกันอยู่นะฮะพรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งของคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันคุณจะต้องทำยังไงคุณจะต้องเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ย้ำนะครับว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ไม่มีแอปเราชนะนะฮะ เดี๋ยวสับสนกันคุณต้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สำหรับคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ เข้าไปทำอะไรหลายคนถามเอาคุณอนุวัฒน์เข้าไปทำอะไรคุณต้องเข้าไปแล้วมันจะมีปุ่มฮะซึ่งผมพยายามหาปุ่มวันนี้ทางกรุงไทยจะติดตั้งคืนนี้เพื่อให้เห็นพรุ่งนี้นะฮะ ยายเวฟอ่าสวัสดีครับอ่ะทางกรุงไทยนะฮะทางกรุงไทยเนี่ยจะติดตั้งปุ่มคืนนี้เพื่อให้วันพรุ่งนี้วันที่ห้าคุณได้เห็นมันจะมีปุ่มหนึ่งนะฮะลักษณะปุ่มของมันเนี่ยผมยังไม่เห็นแต่ชื่อก็บอกว่ายืนยันให้ตรวจสอบสิทธิ์ในการคัดกรองโครงการเราชนะคุณก็กดตรงนั้นเข้าไปครับ เขาก็จะเอาข้อมูลของคุณไปตรวจสอบสิทธิ์ ว่าคุณมีบัญชีธนาคารรวมแล้ว ห้าแสน ไหมอะไรยังไงคุณจะได้สิทธิ์โครงการเราชนะต่อไปหรือเปล่าที่หลายคนบอกรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นนี่แหละครับวันพรุ่งนี้วันที่ห้า เราชนะ จะเป็นวันสำคัญของคนละครึ่งและก็เราเที่ยวด้วยกันที่คุณจะต้องเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับไม่ใช่แอปเราชนะนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับเพื่อเข้าไปยืนยันให้เขาตรวจสอบสิทธิ์เรา โอเคไหมโอเคนะปุ่มถามผมว่าปุ่มมันหน้าตายังไงเออ ผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าพอนี้พยายามขอทางกรุงไทยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะติดตั้งปุ่มคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะพรุ่งนี้เช้านะฮะพรุ่งนี้เช้าใครเข้าไปยืนยันในเราชนะช่วยบอกผมด้วยว่าเออปุ่มมันหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะเราจะได้รู้ผมจะได้ลองทดสอบเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคไหม เสียงผมชัดเจนไหมทำไมมีแต่คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับกันหมดเลยฮะ หืม อึ๊บ ชัดเจนกดหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ชัดเจนกดหนึ่งก็ได้นะครับ สวัสดีครับคุณเก๋อ่าสวัสดีแฟนๆทุกคนสวัสดีแฟนตัวยงทุกคนนะครับมาอธิบายแล้วก็มาเตือนครับเพื่อให้วันพรุ่งนี้เราจะได้รู้ตัวว่าเออเราจะต้องยังไงบ้างแต่เวลาเราใช้จ่ายเงินเราต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็วางแผนด้วยเพราะว่าเงินเยียวยาก้อนนี้จะ ต้องใช้ให้หมดก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ นะ โอเคแต่จริงๆอ่ะอยากให้หลายๆคนที่เป็นร้านค้านะฮะเข้าไปสมัครร้านค้าผู้ประกอบการในเราชนะนะครับคนที่มีบัตรอ๋อชัดเจนอ่ะคุณปิยดาโอเคชัดเจนชัดเจนขอบคุณค่ะขอบคุณครับคุณนงนุชอ่าคนที่มีร้านค้า คนที่เป็นร้านค้าวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถตู้เนี่ยผมมาใจจริงอ่ะอยากให้ไปลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อให้เป็นร้านค้าครับ เวลาคนที่ได้เยียวยาคุณดูจำนวนคนเยียวยาทั้งหมดสามสิบเอ็ดล้านคน เยอะนะฮะสามสิบเอ็ดล้านนะฮะแล้วไปใช้บริการของคุณ สมมุติว่าสมมุตินะผมจะใช้บริการวิน รถจักรยานยนต์รับจ้างถ้าพี่วินมี ถุงเงินเราชนะ อ่าสำหรับร้านค้าก็ต้องเป็นถุงเงินเนาะถุงเงินเราชนะผมก็ สามารถขึ้นรถแล้วผมก็สแกนเงินจากโครงการเราชนะผ่านทางแอปเป๋าตังของผมได้ถูกไหมฮะก็เลยอยากให้พี่วินพี่สามล้อพี่เอ่อร้านค้าต่างๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่แหละฮะ คือไปสมัครไปลงทะเบียนกันไว้มันจะถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม แต่ไม่เป็นไรผมว่ามันเหมือนคล้ายๆโครงการที่คนละครึ่งตอนแรกคนยังทำไม่เป็นฮะแล้วก็เอ๊ะทำยังไงมันยุ่งยากนู่นนี่นั่นพอคนละครึ่งทำเป็นเสร็จปั๊บเห็นไหมฮะคนละครึ่งบูมร้านค้าต่างๆทำเป็นเอ้ยสแกนมันก็ไม่ยากนี่ วันพรุ่งนี้อารมณ์เดียวกันฮะทุกคนก็เอ๊ะใช้เงินยังไงทำอะไรวันนี้เลยอธิบายให้ฟังว่าวิธีการใช้เงินเป็นแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะพรุ่งนี้สองกลุ่มสำคัญนะครับกลุ่มบัตรคนจนยินดีด้วยคนได้ตังค์คนละครึ่งแล้วเราเที่ยวด้วยกันไปยืนยันนะครับว่าขอให้ตรวจสอบแล้วสิบแปดค่อยไปแอป แอปเป๋าตังค์ฮะ เพื่อกดรับตังค์ สองพัน งวดแรก ถูกไหม จะอึกขออภัยเพิ่งกินข้าว